สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาท์มอยข้าง Backstop episode ที่ 3 นะครับ ประจำวันที่ 3 มิถุนายน 2021 อยู่กับผมติตี้ธีรพัฒน์นะครับ เช้าวันนี้ครับผมตื่นขึ้นมาแล้วก็เล่น Instagram ก่อนที่จะออกไปทานข้าวนะครับ แล้วพอดีได้เห็นการจัดกิจกรรมรำลึกถึงนักเบสบอลที่ชื่อว่าลูเกริกนะครับ แล้วก็มีแฮชแท็กที่เกี่ยวกับ ALS ซึ่งเป็นชื่อของโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ทีนี้ผมก็เลยเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ วันนี้มันมีงานอะไร เป็นงานครบรอบอะไร ก็เลยตามแฮชแท็กนั้นเข้าไปเจอบทความหนึ่งในเว็บไซต์ CNN นะครับ ได้เขียนถึงประวัตินักเบสบอลที่ชื่อว่าลูเกริกนะครับ เขาเนี่ยได้ลงเล่นทั้งหมด 17 ซีซั่นในยุคปี 1923 ถึงปี 1939 ให้กับทีม New York Yankees นะครับในฐานะชื่อเล่นที่ชื่อว่า The Iron Horse หรือว่าเจ้าม้าเหล็ก คือเจ้าม้าเหล็กคนนี้เนี่ยมีรางวัลสถิติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการได้รับรางวัล All Star ทั้งหมด 7 ครั้ง ขออภัยฮะ การได้เข้าไปเล่นในเกม All Star 7 ครั้งตั้งแต่ปี 1933 ถึงปี 1939 รางวัล World Series Champion 6 สมัย American League MVP 2 สมัย รางวัล Triple Crown แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ นอกจากนั้นยังได้รับการเสนอชื่อเข้าเป็น Hall of Fame ในปี 1939 ด้วย ตัวลูเกริกเนี่ยเป็นอดีตกัปตันของทีม New York Yankees ด้วยนะครับ ในช่วงปี 1935 ถึง 1939 ครับ ความสำคัญนะครับ ทำไมเราต้องพูดถึงผู้ชายคนนี้ในวันนี้ด้วย ย้อนกลับไปครับ เมื่อปี 1941 เนี่ย วันที่ 2 มิถุนา วันเนี้ยเป็นวันที่ผู้ชายคนนี้ได้จากโลกนี้ไปด้วยอาการป่วยที่มีชื่อว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่า ALS นั่นเอง คือก่อนหน้านี้สมัยที่เขายังลงเล่นด้วยอาการปกติเนี่ย เขามีผลงานที่ดีและสุดยอดมาตลอด จนมาวันหนึ่งเขารู้สึกได้ถึงความผิดปกติในร่างกาย ก็เลยไปพบแพทย์แล้วได้รับการวินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่งสาเหตุเนี่ยครับทำให้เขาต้องรีไทร์ตัวเองจากการเล่นเบสบอลอาชีพ พอข่าวมันแพร่สะพัดออกไป แฟนๆก็เกิดความเป็นห่วงขึ้น โดยบุคลิกส่วนตัวของลูเกริกเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะออกสื่อ เป็นคนที่พูดน้อย ถึงแม้ว่าจะอยู่ในทีมที่มีออลสตาร์ระดับดังๆ ไม่ว่าจะเป็นเบบรูธหรือว่าโจ ดิมาชิโอที่แบบเท่ๆ คูลๆ ออกสื่อบ่อยนะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่แทบจะไม่ อยากจะออกสื่อเป็นคนพูดน้อย พอวันหนึ่งใน Yankee Stadium เนี่ย แฟนๆ ก็ตะโกนลั่น stadium เลยว่า we want Lou we want Lou คือต้องการที่จะให้ลูเนี่ยออกมาพูดอะไรสักหน่อยให้กับแฟนๆ ที่เป็นห่วงอยู่ ลูเกริกก็เลยออกมาแล้วก็ทิ้งสุนทรพจน์เอาไว้ เป็นบทความเป็นบทพูดที่กินใจแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ทุกคนยังเอามารำลึกจนถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวเขากล่าวว่าอะไรไปฟังกันเลยครับ
For the past 2 weeks, you've been reading about a bad break. Today, I consider myself the luckiest man on the face of the earth. When you look around, wouldn't you consider it a privilege to associate yourself with such a fine-looking man as is standing in uniform in this ballpark today? That I might have been given a bad break, but I've got an awful lot to live for. Thank you.
จากที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังสุนทรพจน์ของลูเกริกไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแปลให้นะฮะ จากที่พวกคุณได้อ่านหรือว่าได้ยินเกี่ยวกับข่าวร้ายของผมในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมขอที่จะเรียกว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกใบนี้ เมื่อมองไปรอบๆนะครับ ผมไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะได้รับโอกาสได้รับสิทธิพิเศษ ในการเข้ามายืนอยู่ณที่ที่นี้สวมยูนิฟอร์มในฐานะนักเบสบอลให้กับทีมนี้ ถึงแม้ว่าผมจะได้รับโชคชะตาที่ไม่เป็นใจนัก แต่ว่าผมก็ยังมีชีวิตให้ใช้เหลืออยู่อีกพอประมาณ และนั่นนะฮะคือคำกล่าวสุนทรพจน์แล้วก็คำแปลของลูเกริกที่ได้กล่าวเอาไว้นะครับ คือประวัติของลูเนี่ยทำไมลูถึงพูดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลก ทำไมเขาถึงกล่าวคำนั้น ผมได้ไปอ่านบทความแล้วก็ประวัติของเจ้าตัวมาเลยได้รับทราบว่า คือโอกาสที่เขาได้รับในชีวิตเนี่ยมันมาจากเบสบอลล้วนๆเลย คือพื้นเพของครอบครัวเขาเนี่ยเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจน แล้วก็อพยพย้ายถิ่นฐานมา ซึ่งเบสบอลเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ให้โอกาสเขาและให้เขาได้สร้างชีวิตไปเป็นระดับออลสตาร์ในวงการเมเจอร์ลีกเบสบอลที่ได้ชื่อว่าเป็นลีกเบสบอลที่ดีที่สุดในโลก ถึงแม้ว่าสมัยนั้นมันจะเป็นน่าจะเป็นลีกเดียวนะที่มีในยุคสมัยก่อนนะครับ คือด้วยฝีมือของเขาเนี่ยทำให้สเกลเห็นว่าเขามีฝีมือทีนี้ก็เลยจับเซ็นสัญญามาเล่นในเบสบอลอาชีพให้กับ Yankees เขาได้สร้างผลงานมากมายสถิติมากมายนะครับ Career Stat ของเขาเนี่ย batting average อยู่ที่จุด340 ได้ฮิตทั้งหมด 2,721 ฮิต 493 โฮมรัน แล้วก็ 1,995 RBI เนี่ย นี่ถือว่าเป็นสถิติที่ดีมากๆสำหรับนักเบสบอลอาชีพคนหนึ่งที่จะทำได้นะครับ พอเขาได้กล่าวอย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่าเขาค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่บวกมากว่า ถึงแม้เขาจะป่วยแล้ว คาดว่า คืออีก 2 ปีต่อจากนั้นนะเขาจากโลกนี้ไปใช่ไหมฮะ แต่คำพูดที่เขาพูดทิ้งเอาไว้นะครับว่า but I've got an awful lot to live for นะครับ คือคำพูดนี้คือเหมือนกับว่าเขาก็ยังมองโลกนี้ คือถึงแม้ว่าอีก 2 ปีข้างหน้าเขาจะไม่อยู่แล้วใช่ไหมฮะ แต่คือณจุดนั้นนะช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็ยังมีความคิดในแง่บวก ซึ่งผมว่า ความคิดนี้เป็นอะไรที่เราน่าเอาอย่างมากเลยนะครับ คือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเป็น ใช้คำว่าเป็นปูชนียบุคคลในวงการเบสบอลที่ทุกคนต่าง ที่จะสรรเสริญแล้วก็ salute เขาจนวันนี้เนี่ยก็มีงานที่จะเป็น Memorial Day ให้เขานะครับ คือวันนี้เป็นครั้งแรกเลยในรอบ 8 ทศวรรษที่งานนี้ได้จัดขึ้นนะครับ เป็นงานรำลึกถึงลูเกริกนะครับ ก็จะมีบรรดา ผู้เล่นในเมเจอร์ลีกต่างก็ติด badge ติด tag ป้ายที่เสื้อแข่งนะครับ ว่าเป็นรูปของลูเกริกนะครับ แล้วก็เขียนว่า 4ALS นะครับ 4 ก็คือเลข 4 ซึ่งเป็นเบอร์ที่ลูได้ใส่สมัยยังเป็นนักเบสบอลอาชีพสมัยยังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวผู้ป่วยที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยพร้อมกับครอบครัวมาร่วมงานนะครับ ให้ลูกหลานมาขว้าง First Pitch Ceremony นะครับ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมาก ซึ่งเรามองและเห็นได้ถึงความดูแลเอาใจใส่ความตระหนัก ถึงว่าผู้คนเนี่ยยังให้ความสนใจ แล้วก็ ตั้งใจที่จะค้นหาวิธีในการรักษาแล้วก็ดูแลผู้ป่วยพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือในการช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถสื่อสารได้กับคนนะครับ คือคนที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่มีอาการหนักๆเนี่ยเขาไม่สามารถพูดได้นะเนื่องจากไม่สามารถขยับปากไม่สามารถขยับ ร่างกายได้ ก็จะมีการใช้อุปกรณ์พิเศษเหมือนอารมณ์เหมือนอาจารย์สตีเฟนฮอว์กิงที่นั่งบนวีลแชร์แล้วก็มีเป็นคล้ายๆแท็บเล็ตแล้วก็มี speaker คอยพูดนะครับ แล้วทั้งหมดที่ได้พูดมานะก็คือจากเหตุเดียวที่ผมตื่นมาตอนเช้าแล้วเล่น Instagram แล้วเจอแฮชแท็กเจองานนี้ก็เลยสงสัยแล้วก็เลยอยากจะเอามาพูดแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆท่านผู้ฟังได้รับฟังนะครับ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราทีมงานเมาท์มอยข้าง Backstop แล้วก็ทีมงาน Booo TV ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ episode หน้าครับ สวัสดีครับ